Lucky in Love Lucky in Game Look Good สวัสดีครับ พบกับ Look Good กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ 7 วิธีง้อผู้ชายให้ได้ผล ขึ้นชื่อว่าผู้ชายใจแข็งเป็นหิน งอนไม่บ่อยเป็นเหมือนผู้หญิง แต่เวลาพี่แกงอนที 3 ชาติ 8 ชาติก็ยังไม่หายงอนสักทีครับ เขาว่าง้อผู้ชายนั้นถือว่ายากเย็นมากกว่าสิ่งไหน แต่ถ้าหากรู้ไม่ว่าความเข้าใจของพวกเขาจริงๆแล้วก็ง่ายนิดเดียวครับ วันนี้ผมจะมาเผยเคล็ดลับการง้อผู้ชายให้อยู่หมัด มาดูกันนะครับว่า 7 วิธีนี้มีอะไรบ้าง ข้อ 1 ขอโทษจากใจจริง คุณผู้หญิงเวลาง้อก็มักจะอ้อมโลกไปนู่นไปนี่ เฉยเปลี่ยนเรื่อง แต่หารู้ไหมว่าผู้ชายนั้นเขาจะยิ่งโมโหคุณเข้าไปใหญ่ที่คุณยังทำแบบนี้อยู่ ทางที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขาคือ ขอโทษแบบแมนๆ พูดอย่างจริงใจ ถ้าคุณกล้ายอมรับผิด เขาก็พร้อมที่จะกล้าให้อภัยคุณ ข้อ 2 เปลี่ยนตัวเองให้เขาเห็น สำหรับผู้ชายนั้นไม่ใช่ว่าง้อแล้วจะจบกัน เพราะคุณยังไม่ปรับเปลี่ยนนิสัยตัวเอง การยอมปรับปรุงตัวเองในเรื่องที่เขาโกรธให้เห็น เป็นข้อพิสูจน์ว่าคุณซีเรียสกับความผิดนี้จริงๆ รับรองเขาจะให้อภัยคุณอย่างแน่นอน ข้อ 3 ทำอาหาร การทำอาหารถือว่าเป็นเสน่ห์ที่ล้ำค่ามากสำหรับคุณผู้หญิง งัดฝีมือของคุณออกมาครับ ทำอาหารแบบง่ายๆ แบบไม่ใช่ไข่เจียวนะครับ คุณต้องทำในสิ่งที่ท้าทายความสามารถของคุณ เป็นเมนูที่เขาชอบ และต้องอร่อยด้วยครับ วิธีนี้เขาจะเห็นถึงความตั้งใจที่จะง้อของคุณ ไม่ใช่แค่ง้อให้หายอารมณ์ชั่ววูบแค่นั้นเอง ข้อ 4 ให้ของแฮนด์เมดแทนคำขอโทษ การทำของแฮนด์เมดนั้นแสดงถึงความพยายามของคุณ แถมจะยังดูละเอียดอ่อนน่ารักน่ารัก แต่เป็นของที่รู้ว่าจะต้องใช้เวลาและความตั้งใจในการทำมากๆ อย่าลืมเขียนคำขอโทษเป็นการ์ดเล็กๆแนบไว้ด้วยนะครับ มันเป็นทั้งความน่ารักและดูใส่ใจเขาสุดๆครับ ถ้าเขาไม่คุยกับคุณ ก็วางไว้แบบเงียบๆให้เขาเห็นเอง รับรองว่าเขาต้องใจอ่อนต่อคุณแน่นอนครับ ข้อ 5 กอดและร้องไห้ ผู้ชายร้อยทั้งร้อยย่อมแพ้น้ำตาของผู้หญิง เมื่อสุดหนทางให้คุณกอดเขาไว้แน่นๆและแน่นที่สุดเท่าที่ควรจะทำได้ ไม่ว่าเขาจะผลักไสไล่ส่งยังไง อย่ายอมแพ้ ให้คุณระบายความอัดอั้นด้วยการร้องไห้ออกมา ร้องออกมาอย่างจริงใจแบบไม่ต้องบีบเค้น ข้อนี้ขอบอกก่อนเลยว่า ถ้าคุณไม่ได้เสียใจจริงๆ ให้ข้ามไปได้เลย เพราะผู้ชายสมัยนี้เขาจะดูออกนะครับว่าอันไหนเฟกอันไหนจริง ข้อ 6 ง้อก่อนนอน ข้อนี้อาจจะติดเลทไปหน่อยนะครับ วิธีนี้ใช้สำหรับคุณผู้หญิงที่ใจร้อน อยากให้คุณแฟนหายโกรธไวๆ ก็ใช้ไม้ตายโลดเลยครับ แต่ถ้ามาง้อแบบก่อนนอนแบบนี้ ผมกลัวว่าหนุ่มๆเขาจะอึดอัด แต่ถ้าคุณยอมใจเย็นลง เปิดแอร์เย็นฉ่ำๆนั่งคุยกัน แล้วก็ขอโทษเขาต่อหน้าเขาครับ เขาอาจจะยอมอภัยให้กับคุณก็ได้ และแน่นอนว่าเขาจะไม่ลืมเลยว่าเคยโกรธอะไรมา ข้อ 7 ให้เวลาเขา ถ้าทำวิธีไหนก็ไม่หายสักที นั่นแปลว่าคุณผู้หญิงอาจจะใจร้อนเกินไป คิดแต่อยากจะให้ดีกันดีกันไวๆ จนลืมไปว่า เรื่องบางเรื่องมันก็ต้องใช้เวลาในการทำใจ วิธีที่ดีที่สุดคือ คุณต้องให้เวลากับเขาได้อยู่คนเดียวบ้าง คุณผู้ชายไม่เหมือนคุณผู้หญิงตรงที่เวลาสาวๆอย่างเรางอน มีแต่อยากจะรีบง้อรีบง้อ แต่เวลาคุณผู้ชายงอน บางทีเขาก็อยากได้เวลาของเขาเป็นตัวของตัวเองบ้าง อยากจะให้คุณผู้หญิงยอมใจเย็นลงสักนิด เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปตอแยเขาในตอนที่ไฟของเขากำลังลุกโชนอยู่ รออีกสักพักเดี๋ยวเขาก็หายเองครับ สำหรับคุณผู้หญิงถ้ารู้อย่างนี้แล้ว ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ สาวๆอาจจะมีศาสตร์ของคุณในการง้อผู้ชายแบบไหนก็ตาม แต่มันช่างดูแตกต่างจากการง้อผู้หญิงเป็นอย่างมาก ใจความสัมพันธ์ของความรักคือ คุณต้องรู้สึกผิดจริงๆ ถ้ายังคิดว่าตัวเองยังถูกอยู่เสมอแล้วก็ ง้อยังไงก็ไม่ขึ้นครับ แต่ยังไงก็ตาม ผมขอเอาใจช่วยให้ทุกคู่คืนดีกันไวๆนะครับ รักทุกคนเสมอครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปนั้นเราจะนำเสนอกันเรื่องอะไร โปรดติดตามรับชมกันได้นะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆจากทางเรา